กับน้องร่วมกันค่ะ
ขอมองกล้องหน่อยครับ มองกล้องเลย
การที่เล็งเห็นที่บ้านเคสนี้ครับ ที่ฉะเชิงเทราเนี่ย เราใช้ ปัจจัยมาจากอะไรครับ ถึงอนุมัติบ้านนี้ครับ
ก็จะเป็น น้องที่เป็นเด็กซีเซียในความดูแลของมูลนิธินะคะแล้วก็ได้รับการสำรวจจากทางโรงเรียนนะคะได้แจ้งว่าน้องอยู่ในที่พักอาศัยที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มั่นคง
ครับ
แล้วก็เราก็ได้มาสำรวจนะคะที่บ้านเด็กค่ะ
ครับ
ว่าอยู่สภาพอยู่อาศัยยังไงอยู่กับใครบ้างนะคะ ก็ได้มาพูดคุยแล้วก็เราก็ได้ทำประมาณการเพื่อของงบประมาณในการซ่อมหรือสร้างบ้านให้เด็กค่ะ
ปลัดค่ะ เชิญเปิดพานพุ่มที่เชิญเปิดพานพุ่มเชิญเปิดกลวยที่พานพุ่มค่ะ
ตรงไหน
ก็บางวันก็เดินมาตรงซอยตรงเนี้ย เดินขึ้น
มาเยอะไหม
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวมณีรัตน์สุขเยาวชน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เรียกพ่อมา
ออมสินอยู่ไหนลูก
ทีนี้กำลังต้มไก่ ไม่มี มันก็ไม่นัวดิ
ในวันนี้ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ ฤกษ์งามยามดีนะ เป็นวันที่ <coughs> มีความอบอุ่นนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่ได้มา ร่วมกิจกรรมในวันนี้ วันนี้เราจะได้มอบโอกาส มอบกำลังใจ มอบพื้น
ที่กำลังต้มไก่ ที่กำลังต้มไก่นั่นคือครัวเก่าของเรา
จ้ะ เป็นบ้าน
ใช้ฟืน
ใช้ทั้งฟืนทั้งแก๊ส
อ๋อ
ถ้าแก๊สหมดก็ใช้ฟืน
อ๋อ ก็คือรับจ้างหาเลี้ยง ครอบครัว ตอนนี้คือมีความสุข
มีความสุข
กำลังมีบ้านแข็งแรงให้ลูกใช่ไหมครับ
เรามีบ้านแข็งแรงและปลอดภัย
มีช้างเข้าไหมครับตอนนี้
ก็มีเป็นบางวัน
วันมา
เราสำเร็จได้นะคะ ในการสร้างบ้านที่ปลอดภัยให้กับครอบครัวนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ผู้สนับสนุนแล้วก็ความร่วมมือจากชุมชนทุกๆท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ อ่ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่พูดเดี๋ยวแม่จะร้องไห้แล้ว <laughs> ไม่ต้องร้อง
แม่วันนี้ไม่ได้กรีดยาง ต่อเติมบ้านให้อีก
ป๊อปขออีกทีนะไอ้เน้นๆอีกทีเอามือลูบๆอีกทีนึง
เอาจริงเลย
ป๊อปลูบตกใจ ปุ๊บเขาอะไรอีก ปูน
การที่เล็งเห็นที่บ้านเคสนี้ครับ ที่ฉะเชิงเทราเนี่ย เราใช้ ปัจจัยมาจากอะไรครับ ถึงอนุมัติบ้านนี้ครับ
ก็จะเป็น น้องที่เป็นเด็ก CCF ในความดูแลของมูลนิธินะคะแล้วก็ได้รับการสำรวจจากทางโรงเรียนนะคะได้แจ้งว่าน้องอยู่ในที่พักอาศัยที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มั่นคง
ครับ
แล้วก็เราก็ได้มาสำรวจนะคะที่บ้านเด็กค่ะ
ครับ
ว่าอยู่สภาพอยู่อาศัยยังไงอยู่กับใครบ้างนะคะ ก็ได้มาพูดคุยแล้วก็เราก็ได้ทำประมาณการเพื่อของงบประมาณในการซ่อมหรือสร้างบ้านให้เด็กนะคะ
เอายังไงเดี๋ยว
ครับวันนี้ที่ทางฉะเชิงเทราเนี่ยครับ เราคือเด็กเนี่ยได้บ้านหลังใหม่แล้วเมื่อกี้เขาถึงกับหลั่งน้ำตาเนี่ยท่านอยาก เป็นตัวแทนชาวฉะเชิงเทราไงครับ
อ๋อ
ครับ ครับในนามของชาวฉะเชิงเทรานะครับ ก็ต้องขอบคุณมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนนะครับ ที่ได้มอบ
ว่าไงลูก คุณแม่ยิ้มด้วย
เอาก่อนนะครับ